นี่นี่นี่
เฮ้ย
เห็นรอยแดงชัดมาก
โอ
ต้อนแรกแววแววตาไม่ค่อยอย่างนี้ใช่ไหม วันนี้แบบว้าว <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่านมาจากชุมพรค่ะ
โอ้โห
วันแรกกังวลมากหนูนี่ขนาดเดือนเดียวไม่ได้มาตามคอร์สเลยนะ หนูอยากให้ดูรูปมาก
เฮ้ย
ไม่รู้อาจจะชัดนี่นี่นี่
เฮ้ย
เห็นรอยแดงชัดมาก
โอ้
อันนี้คือวันที่กดเลยจะเห็นว่ามันจะเป็นรอยแดงอยู่สี่วัน
สี่วัน
รวมรวมทายาที่หมอให้มา นี่ โอ้โห ถ้าแบบรู้สึกดีขึ้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราล้างหน้าเราก็จะรู้เลยว่าช่วงแรกกับช่วงหลังเฮ้ยมันไม่ค่อยแบบว่ามีตุ่มๆและหลังจากที่ตอนแรกเป็นผื่น
อืม อ่า
ตอนแรกแววแววตาไม่ค่อยอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้แบบว้าว
โอ้โหนี่ขนาดไฟมันมืดๆนะแสงไม่ค่อยมียังรู้เลยอ่ะโอ้โหนี่วันที่เราเครียดจัดเลยนะเครียดขนาดว่ากดจองตั๋วเครื่องบินจากชุมพรอ่ะ
ช่างเห็นเลยอะ ทุกคนคะไม่ต้องเครียดนะคะเป็นสิวสามารถหายได้ค่ะสิวหายง่ายกว่าฝ้าแน่นอนมารักษาให้ตรงจุดดีกว่าอย่าไปแบบเราทาทาทาปุ๊บบางทีอาจจะร้ายแรงกว่าเดิมนี่ขนาดแค่เดือนเดียวนะถ้าสองเดือนนะคะ
โอ้โห
คือจะบอกว่าที่ชุมพรมันก็มีคลินิกมากเลยเราไม่ค่อยเห็นเขาเหมือนทำสื่ออะไรออกมาให้เขาดูน่าสนใจชุมพรเขาไม่ค่อยมีไม่ได้จะแบบส่งผลกระทบผลเสียอะไรให้เขานะแต่แบบว่าหนูอยากเลือกสิ่งที่หนูมั่นใจดีกว่า
ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องสิวก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาหมอแนทได้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ